ไปแล้วครับ
สายไฟบ่เท่าใดระวังหางนะเวลาเขาเลี้ยวอ่ะ หางมันยาวกว่ากันประมาณสามเมตร
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่บริเวณพื้นที่ที่เราจะเอาลงนะ เราก็อาศัยติดรถ เครนสามสิบห้าตันนะพี่น้อง ใช้บริการได้ ตรีพาน
สี่พันทิป
อยู่อยู่ในอำเภอบ้านกรวดนี่แหละมีหลายไซส์หลายขนาดเลย มี รถเครนหางสโลงหางสไลด์หางปูหางปลาอะไรนี่มีบริการเต็มรูปแบบ รถปูนรถปูนรถพงรถพ่วงอะไรมีเบิร์ดพี่น้องนะ อยู่ในตัวอำเภอบ้านกรวดที่ตั้งใช้บริการได้ บริการทุกระดับพี่น้องประทับใจแน่นอนนะฮะ ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงฮะคุยกันเอานะ งานเล็กงานใหญ่ งานใกล้งานไกล งานเบางานหนักฮะเรียกใช้เราได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปที่บริเวณหน้างานกันเลย ไม่ได้ไปงานบุญนะพี่น้อง ไปกู้เอาต้นไม้ลงนะ โอ้ อยากรู้ไปหมดแล้วเนาะเราเอ๊ะมันใช้เครื่องอะไรเนาะนะ เอาไปใส่หกล้อเราได้ไหม เอ๊ะเอ๊ะ ชิปเกียร์เหรอ มาถึงบริเวณแล้วพี่น้องพื้นที่ที่เราจะ นำมาลงปลูกกระท่อม ต้นงอนไก่ หรือว่าเดิมเซเมนนะฮะ บักแงว อีสานเขาเอื้อนบักแงวนะ ลูกแดงๆฮะคล้ายๆลิ้นจี่แต่มี ลักษณะที่เล็กนิดนึง มีเปลือกเหมือนในหนังไก่ฮะเขาเรียกว่าหงอนไก่ นี่พี่น้อง รถเครนเรา
ทางไหนเป็นไหนน้ำหนักอ่ะ แชมป์แชมป์ นี่นะครับประสบการณ์โรงงาน
ได้อยู่
เจ้าบ่รู้อีหลีว่ะ
ทรงสิหักบ่นี่
ผู้ใดจะปีนขึ้นน่ะ ปล่อยบ่ขึ้นเด้ โอ้โหเห็นบ่ บ่มีลม
สุดจัดเลยวะสุดจัดพี่น้อง
ผู้ใดสิปีนมาเด้
กูไหนสิไปแกะเสือกออกมันดิ
ผู้ใดสิปีนไปเอาเชือกให้เพิ่นน่ะ
โอเคแล้ว
สวยงามแล้ว
เดี๋ยวเอารถไถดัน ดินกบกบ บ่ดันดินกบไหมกบกบให้มันใหญ่ๆอ่ะ
โอ้บ้านสสตัวนี่แม่สสวิทูลก็
โอ้พี่น้อง ดูเอาครับ สวยงามครับต้นนี้ถ้ารอดนะ โอ้ โอ้นายเนี่ยมันยอดสุดจัดจริงๆ
บ้า
หอยหอยเกล็ดลงอีหลี
ลงลอกก็ได้นั่นเอาลอกลงมาน่ะ ตัวน้อยน่ะเทินลอก คิดว่ามันเออ
เอาจังก่อนแก้วบ่ได้บัดนี้
ไปครับเสร็จงานภารกิจเรียบร้อยครับ จบงานนะครับ ใจไม่ใหญ่ทำไม่ได้ครับพี่น้องนะ เอ่อ ไม่พูดดีกว่าพี่น้องนะเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ